สนับสนุนโดย ไอ ดี Gaming Store Present
Robbie, yeah! That's good.
อ่ะและผมสวัสดีชาวเกมเมอร์เกมเมอร์ทุกท่านด้วยแล้วกันนะฮะก็อยู่กับผมนาย FeelingRock กันเหมือนเดิมนะฮะนี่ก็มาในเกม Hitman Blood Money นั่นเองเนี่ยฮะก็อ่าเกมนี้ได้ผู้สนับสนุนสนับสนุนตุ้ยทำไมเกมนี้ก็ได้ผู้สนับสนุนใจดีจากร้าน ไอ ดี Gaming Store นะครับผมก็ร้านขายเกมที่มีคุณภาพนะฮะที่ซื้อได้ชัวร์ป้าและมีเกมมากมายนะครับผมก็ลองไปหาดูกันได้ที่ร้านเกมนี้เลยแล้วกันนะฮะก็ใครเนี่ยเปิดมาหัวร้านมาเลย แต่ผมก็เกมนี้เป็นเกมเนี่ย stealth อย่างหนึ่งครับผมที่ผมเคยบอกไปแล้วนะครับผมว่า อ่าเกมเนี่ย stealth stealth อะไรผมไม่เคยถนัดนะครับเพราะอย่างผมมันต้องบูนะฮะบูแหลกยิงให้ล็อกอย่างเดียวนะฮะ
Yeah.
เอ อ
Rick Henderson, first edition?
มันจะมามาสตรง stealth เงียบมันไม่
He's expecting you.
มันนะ
This way.
โอเค อยู่ด้านในเชิญทางนี้ โอเคจะให้เราไปไหนก็ไม่รู้นะตอนนี้อ่ายังไม่ได้อ่านในเรื่องอะไรเลยก็มามามารับชมกันนะฮะ ขอแนะนำนะครับมีหูฟังก็ให้ใส่หูฟังนะผมจะได้ยินเสียงอรรถรสเกมได้มากขึ้นนะ
Rick Henderson.
ฮะ
Been looking forward to this.
อืม
As have I, Mister Alexander.
ฉันมีเล็กเดอร์
Don't let's stand on ceremony.
ไม่ต้องไม่
Call me Jack.
ไม่ต้องยืนอะไรวะเนี่ยลิก
Rick.
Make yourself comfortable, Rick. I'll be right with you.
อืม เฮ้ยทำอะไรอ่ะเฮ้ยมาทำอะไรอ๋อดึงประคองขึ้นนะแหมนึกว่าจะทำอะไร
Real journalism.
ฉันมีงานให้นายทำ
Thanks. I thought we'd start with your thoughts on the White House attack,
ขอบคุณ มาก อื ม
then discuss your tenure as director of the F B I, post-retirement reflections, whatever, and...
เอฟ บีไอ
Rick.
อันนี้ชื่อลิกเหรอ
Or if you want to sound off on politics.
Rick,
เล็ก
my apologies. This interview about me is just a cover for a more sensitive story.
อืมนี่จะไปเกี่ยว กันตอนนี้ อืม
I'm sorry to have lured you here under false pretenses, but I couldn't risk a leak.
อืม
I'm not sure I understand.
ฉันไม่ค่อยแน่ใจนะไม่ต้องห่วง
It's the scoop of the century.
If I had a dime for every time I heard that.
Listen, please.
ฟังนะโปรดได้โปรดละ
It begins with a little incident at a vineyard in Chile that caught my eye some time ago.
มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องเล็ก น้อย
This was a family business.
นี่คือครอบครัวของฉันธุรกิจ
Fernando Delgado and his son Manuel.
อืม
Well-liked, hard-working men. Have a look at the folder.
อ่าฮะ เอาไงอะอ่ะในสุดเราก็ได้รับงานแล้วฮะ February นะผมเดือน February วันที่ยี่สิบแปด สองพันสี่ February เดือนอะไรนะจำไม่ได้นะฮะอ่ะเกมนี้เสียบการ์ดจิ๊บปั๊บอืม เรียบร้อย search ข้อมูลเล่น Facebook แป๊บ
Hello, forty-seven. Your next target's in Chile.
โอเค ใครเนี่ยไอเนี่ย เหรอ
His name is Fernando Delgado.
โอ้ย
Used to be a colonel in Pinochet's intelligence service.
โอเค
Now he's running a cocaine factory under cover of a vineyard.
weapon วิ อาวุธ ให้เราอัปเดตเหรอ
Satellite imaging suggests the lab is underground.
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นไม่จำเป็นนะฮะไม่ต้องไปอัปดงอัปเดตมัน
Fernando's son Manuel is on the coke trade, so to make it look like a drug hit,
อื ม
you'll have to take him out too.
กดทำภารกิจตัวไหนวะเนี่ยนี่ปะ
We'll get you in with a pensioners club from Santiago for the big celebrity unveiling of Delgado's new wine label, named for eighties B-action star Rex Stanton.
สักครู่นะฮะ งงกับปุ่มไม่ได้เล่นนานนะ ผม อ่าพูดต้องรอ พูดให้เสร็จปะวะ
There'll be at least one T V crew on hand, so keep an eye on them and their cameras.
อ๋อนี่นี่นี่ start mission อ่ะโถ งงตั้งนานนะฮะอืมโง่ตั้งนานอ๋อขับคอปเตอร์มาเลยโหคอปเตอร์มึงหรูมากอ้าวจะจะร่วงไหมนะคอปเตอร์มึง ก็ตอนนี้ผมเป็นเสียงง่วงๆนิดนึงนะผมเวลาดึกๆนะอยาก cast เกมนี้นะผม ไม่รู้เป็นไรก็ง่วงแล้ว cast เกมอะไรล็อกๆเนี่ยฮะ <laughs> มันล็อกตรงไหนวะเกมนี้ แต่กูจะเล่นให้ล็อกแล้วกันจัดไป motherfucker อ่า ยังไงดีฮะ ได้มาฆ่าใครนี่ไม่รู้ฮะกูไม่สนนะจะฆ่าแม่งให้หมดเจอใครกูก็จะฆ่าเปิดประตูไปสิ ปิดประตูอัดหน้าแม่ง ปึ๊บปิดประตูฮะอ่าเป็นคนมีมารยาทดี
Nice to feel respected again.
ฆ่าแม่งไอสัตว์ไอหนวด เอาละฮะอืมเราต้อง เราต้องอ่าฆ่าใครก่อนดีฮะ
Tenemos una noticia importante.
ใครมันมาตะลึงตะลึงวะอุ้ยรีบปิดประตูฮะยังไม่มีคนเข้ามา
Las agencias de noticias están informando que el gobierno ha firmado un acuerdo de extradición con Estados Unidos a cambio del documento firmado por el gobierno.
อ่าเลิก อาวุธ เลิก รัดคอแม่ง
El gobierno recibirá veinte millones de dólares en tecnología sofisticada para vigilancia de alto nivel.
นะฮะแล้วก็เอาชุดมันมา ฟูบ แปลงตัวเรียบร้อย
Más sobre esta historia como vaya desarrollándose.
ไปฮะเดี๋ยวก่อนที่จะมีคนมา เรารีบวิ่งเนียนๆไป อ่า เราไปดูสำรวจนะครับสถานที่จะต้องไปฆ่าใครบ้างนะอืม ผมก็ยังไม่อยากวู่วามากตอนนี้อุ้ยมีกาดมีกาดนะอ่าต้องทำตัวดีๆครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำอะไรกันอ่ะอ๋อ เห็นนะเห็นนะตัวเองทำอะไรกันอ่ะอุ้ยฟังเสียงมีเสียงด้วยฮะโอ้โหเราใส่หูฟังดูฮะ <laughs> มีเสียงอ้าวเลิกกันแล้วโทษทีที่ขัดจังหวะการเด้าของคุณ เด้าต่อเลย ผมก็อยากถามคุณว่าเด้าได้ไหมนะฮะถ้าไม่เกรงใจก็ฝากเด้าด้วยนะ ไปฮะเลิกเด้าขอเถอะ มันอู้มันสงสัยมันมองหน้า น้องอย่ามองหน้าพี่อย่างงี้ขอร้อง ให้กูมาฆ่าใครบ้างวะ โอเคอย่าเพิ่งตอนนี้อาวุธเรามีอยู่แค่สองนัดเองนะผมโอ้โหไม่มีส้นตีนอะไรเลย อ่ามันมองหน้ามันสงสัยไหมเห็นขีดความสงสัยไหมฮะ เด้าอีกแล้วเด้าอีกแล้วไปฮะโหสีเหลืองขึ้นแล้วอยู่นานไม่ดีครับผมอันตรายอันตราย เฮ้ยมันเห็นแล้วปะเนี่ยเฮ้ยมันตื่นมันตื่นใหญ่เลยอ่ะหูยดูดิ เฮ้ยมันวิ่งไปไหนกันอ่ะ เฮ้ยมันวิ่งไปไหนวะ อ๋อนี่ไงมันเห็นศพแล้วมันเห็นศพแล้ว เอาละฮะเวแล้วเวแล้วมันเห็นศพแล้ว เอาแล้วไม่ได้เก็บศพด้วยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะขึ้นไปเนียนๆเกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอ้เกิดอะไรขึ้นข้างบนเนี่ยโอ้ โหดูสิเกิดอะไรขึ้นน่ะโอ้ยกูไม่รู้เรื่องเลย เกิดอะไรขึ้นฮะโอ้โหทำไมเขามานอนแก้ผ้าเอ้าไอสัตว์รู้ได้ไงอ่ะ เฮ้ย
Del vino y de la
รู้ได้ไงวะ
más la posibilidad de encontrarse.
ไอสัตว์ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหไอ้สัตว์ตาย ตาย อย่างงี้ตายแน่นอนนะ อืมเปิดตัวมาก็เฟลละ ดอก ดอก ตายเออ ไม่นะ อะไรของกูเนี่ย โอ้พระเจ้า เปิดตัวมากูก็ตายเลย <laughs> ชีวิต ชีวิตน่าเศร้าชักว่าวแป๊บ โอ้โห อะไรกูเนี่ย <laughs> นอนตายกันเกลื่อนนะ อะไรวะ มันรู้ได้ไงวะ กูสั่นเนียนๆแล้วนะ เอาใหม่ แม่ เฟลเลย คราวนี้เราจะทำให้เนียน เราจะไม่บุก อ่า ใจร้อนนะ แต่ถ้าใจร้อนแล้วมันจะเฟลนะ เราต้องค่อยๆคิดนะ แล้วกูเป็นคนที่คิดเยอะซะด้วย มา เกมที่ใช้สมองอย่าให้กูมา โอเค เราต้องปลอมตัวที่ไม่ให้คนรู้ว่ากาตายอะไรอย่างงี้ป่ะ เออ ที่ไหนดีวะ เอาไหนดีฮะ อืม เอานี่ดีไหม คงน่าจะไม่มีคนรู้ อ๋อ ห้ามเข้าเข้า โทษครับ โทษครับ โทษ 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 อ๋อ ห้ามเข้า ห้ามเข้า เดี๋ยวมันสงสัย เดี๋ยวแม่งสงสัยอะ อ่า อะไรดี อุ้ย กาดสองคนเนี่ย มันเห็นปะวะ
Oye.
โอเค โอเค ห้ามเข้า เข้า โอเคครับ ห้ามเข้า ห้ามเข้าฮะ ห้ามเข้า เดี๋ยวมาเห็นเดินหนีก่อน วิ่งออกไปเลย วิ่งออกเลย อันตราย อันตราย นะ อันตรายมาก ไปที่อื่นนะ เราจะหาทางเข้า อ่า ความตัวเป็นไก่เนียนๆนะ เพื่อไม่ให้เขาเห็นจับได้นะ อืม เอาไงดีวะ มีอะไรให้เนียนๆ อ่า ปลอมเป็นกาดได้มั้งเนี่ย เข้าประตูนี้ โอเค มีกาดคนเดียว
Oye, no tienes nada que hacer.
ฮะ คุยอะไร เออบ่นเหรอ เดี๋ยวต้องเปิดไปคุยเงียบๆฮะ ต้องเป็นมือเปล่าฮะ เออเออต่อยกูเปล่า เออ ต่อยกูเปล่า เดี๋ยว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  เออ เปลี่ยนชุดก่อนนะ แน่นอนนะ แล้วก็ศพไปเก็บดีๆ เออ เดี๋ยวมันรู้ นะ เดี๋ยวเพิ่งมีคนมานะมึง ยังไม่ถืออะไรเลย อืม รีบทำภารกิจฮะ โอเค ปิดไป โอเค โอเคฮะ อ่า เก็บปืน แค่นี้ก็ไม่มีคนรู้แล้วฮะ โอเค เนียนๆ อ่า ต้องใช้คิดหน่อย อ่า เป็นไง เป็นกาดแล้วฮะ เอ่อ มองเลยจ้าเจ๊ เดี๋ยวจับตูดที ไปไปไป โอ้ ตอนนี้ เอ้ย มาดูห้องนี้มันห้องอะไรวะ มีกรงมีกล้องด้วย อ่า เข้ามา เข้ามาแล้ว ปึ๊บ ประตู มีหม้อแปลง มันเป็นไปไม่ได้ครับที่เราจะไม่เล่น อืม มาหมุนไฟ เล่นสักหน่อยเป็นไร ก่อกวนระบบไฟอะ แล้วก็รีบเดินหนีไปครับท่านผู้ชม อยู่นานไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวมันจะสงสัย โอ้ เสียงวอน อุ้ย โอ้โห โอ้โห สามคนหลับกันหนึ่งคนนะฮะ ก็ขอเก็บ อ่า มันจะเก็บปืนนะผม ถ้า ถ้าเราทิ้งปืนนี้ไป ว่ากูเก็บเอง กูเก็บเอง
¿Qué sería eso?
โอเค ขอเก็บแม็กให้หมดนะ แม็กเก็บได้ฮะ มันไม่สงสัย เฮ้ย สงสัยเลยกูเนี่ย โอ้ย มันขึ้นสีเขียวๆอะ โอเค โอเค มึงเหรอ คงไม่เห็นศพนะ อ้าว โห เราต้องเข้าไปในปราสาทนี้ด้วยฮะ เราจะเข้าไปไงอะ เพื่อไม่ให้มันรู้ตัว โอกาสนี้แต่ละแต่ที่จะแต่งตัวต่างกันนะ ผมกาด เดี๋ยวผมไปกาดนะผมจะแต่งตัวนี้ ถ้ากาดข้างในจะแต่งตัวออกแนวทหารทหารนิดนึงนะฮะ เก็บประตู อะไรอะ เก็บ เก็บฮะ เก็บฮะ โอเค เข้าข้างในสิ อ่า หุย มันจะไล่เราไหมอะ เอาไงดีฮะ แทงแม่ง อ่า เรียบร้อย เนียนๆ เปลี่ยนชุดแม่งเลยฮะ แล้วเราก็เก็บอาวุธมา แค่นี้ฮะ เราก็เนียนแล้วนะฮะ อ่า ยากตรงไหน ยากตรงไหนเกมนี้ อ่า แล้วก็เดินเนียนๆไปฮะ อืม เรียบร้อย อ่า ทีนี้มันก็ไม่สงสัยแล้ว มันก็สงสัยอยู่นะ แต่สงสัยนิดๆ เราทำไงดีฮะ ให้มันนี่ดี ให้มันเก็บปืน อ่ะ ทิ้ง อ่ะ ทิ้งปืน ปุ๊บ แล้วถ้าเราทิ้งปืนปุ๊บ มันก็จะเก็บนะฮะ
¿A quién se le cayó eso?
อ่า มันก็จะเดินลงไปเก็บข้างล่าง โอเค เดินเนียนๆนะฮะ เดินเนียนๆหัวใส่หัว มึงเป็นอะไร แทง แทงแม่ง อือแทงมัน รัด เอารัดคอมันนี่หว่า โอเคฮะ เก็บ เฮ้ย มันเห็นเหรอ มันเห็นข้างล่างอะ โอเค ไม่ให้เราฆ่าใครบ้างฮะงานนี้
No lo entiendo, usas metido.
โอเค โอเค เฮ้ย ไม่ให้เราฆ่านี่ต้องขอโทษนะ เราต้องเนียนๆเราเดินออกไปก่อน อ่า จะได้ไม่สงสัยนะฮะ โอเค ให้มันนั่งเราต้องฆ่าอย่างเงียบๆนะผม อ่ะ มันเล่นดนตรีแล้วมันจะบรรเลงแล้วฮะเดี๋ยวเราก็จะไปบรรเลงเพลงความตายให้มันนะ ต้องให้มันตายเงียบด้วยเข็มฉีดยาฮะ โอเค พอจุงเบย อืม music เริ่มได้นี่ไง music เริ่มได้ ฉีดยาพิษไป เรียบร้อยอือหือนอนตายอย่างเรียบร้อย เรียบร้อยฮะตายหาเรียบร้อย แล้วนี่ใช้เราไปฆ่าใครกะ อืม มีอะไรอีกไหมวะให้เราเล่น อ่าเปิดมามีอะไรไหม ห้องนี้ไม่มีอะไรเลยมีแค่ค้อน โอเคค้อนกูก็เก็บ <laughs> กูเจออะไรช่วงนี้กูเก็บหมดโอเคฮะ เราก็จะไปสำรวจที่อื่นต่อนะครับผม เฮ้ยเขาเป็นอะไรตายอ่ะ ไม่รู้ฮะไม่รู้ไม่ชี้ฮะเดินหน้าต่อไป มีอะไรบ้างวะในห้องนี้ อ๋อมีทางลงไง ก็แค่ทางลงปกตินะ อืม เปิดมามีอะไรวะ เฮ้ยห้องปืนอุ้ยมีคนนอนอยู่ เอาไงดีฮะเงียบๆ เอาไงดี ค้อนแม่งเลยไหมทุบแม่งทุบแม่งทุบแม่ง <laughs> ทุบทุบมึงล็อกเปล่ามึงมึงล็อกเปล่ากูล็อกกูล็อกไง อ่ามีอะไรก็ปล้นไปให้หมดนะ อย่าให้เหลือ <laughs> มีอะไรปล้นไปให้หมดอ่าโอเค เก็บค้อนก่อนนะเดี๋ยวดูไม่เนียนแอะนอนตายท่าหล่อเลยมึง เฮ้ยทำไมคนสงสัยเยอะมากเลยฮะ มันถือปืนสักหน่อยไหม เออ ยิงถือเท่ๆอ่ะกูเปิดออกมาจะเจอคนว่ะ โอเคฮะ หุย ไม่ไปไหนวะเนี่ยงงฮะงงกับทางอยู่ช่วงนี้ขอจูนแป๊บ ไม่มีอะไรฮะ นี่ก็ไม่มีอะไร แล้วมึงจะให้กูไปไหนมึงบอกกูทีสิ มันไปไหนอ่ะ ให้เขาเป็นเออเจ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 อ เอาไงดีฮะท่านผู้ชม เดินไปดีกว่าฮะ เออหันหลังละ อ่าเราต้องเอามีดไว้สักหนึ่งอันนะฮะ เก็บก่อนเก็บก่อนเดี๋ยวมันเห็น อ่าต้องฆ่ามันเนียนๆ ฆ่ามันที่จังหวะหันหลังเนี่ยแหละ แทง แทงแม่งนี่ไงแทงแม่งเลย ฆ่าแม่งให้หมดทุกตัวอย่าให้เหลือไว้อืมเก็บไปฮะ เก็บศพเนียนๆแล้วกูจะไปไหนต่อได้เนี่ยกูยังไม่รู้เลยกูต้องไป <laughs> ว่ากูต้องไปไหนอ่ะ เปิดดูตรงห้องครับท่านผู้ชมเผื่อมีห้องต่อไปเรื่อยๆนะฮะ อ่ะไหนลองขึ้นบันไดดูซิ ว่ามีอะไรพี่เล่นมั่งอืม เฮ้ยมีกาดขึ้นมา โอเคฮะจะจู่โจมด้วยความไวสูง อุ้ยอุ้ยเหี้ยว้าวว้าว ว้าวเมื่อกี้ว้าวเมื่อกี้ว้าวตอนนี้ไม่ว้าวแน่นอน ผมจะฆ่าศพทิ้งๆกันเกลื่อนกากาอย่างเงี้ยนะฮะ อืมเกรงใจอะไรที่ไหน ไม่ต้องไปแคร์ฮะเพราะกูล็อก โอ้โหกำลังนั่งอ่านี่อยู่เลยนะ มันนั่งทำอะไรอ่ะ <laughs> มึงนั่งทำอะไรวะนั่งหลับเหรอ เขาจะเฝ้าว่ามึงหลับเหรอมึงหลับเหรอมึงมึงหลับเหรอบอกอย่าหลับเว้ยเฝ้ายาเขาห้ามหลับหลับคือตาย คราวนี้หลับยาวเลยมึง นะนี่ลูกพี่มึงหลับเลยหลับยาวเลยคราวนี้ เฮ้ยกูวนที่เก่าวะเนี่ย เฮ้ยห้องนี้อะไรวะ เหมือนกูเข้ามาวนอะพอแล้วเข้ามาแล้วนี่หว่า เปิด โหเปิดทีนึงเสียงน้ำตกดังอะ นี่ก็เข้ามาแล้วอะ เฮ้ยเข้ามาหลายรอบมากแล้วนะเนี่ย ขอหาห้องซะก่อนนะฮะ เฮ้ยห้องอะไรโอ้ก็กลับที่เดิมนี่หว่า ไม่มีอะไรเลย เอ่ออ้อ นี่นี่ฮะห้องนี้นะผู้ชมฮะ อ๋อห้องใต้ดินเหรอเนี่ยโอ้พระเจ้า นี่ได้เดินห้องใต้ดินเหรอเนี่ย โอ้ my god โอเคอะเราได้เดินอุ้ยห้องใต้ดิน อ๋อได้เดินห้องใต้ดินนะ โอเคโอเค เฮ้ยเออเอออย่าสู้อย่าสู้ อุ้ยเกือบไปฮะ อุ้ยมือปืนเกือบลั่นเนี่ย ปิดประตูด้วยฮะอ่า นะฮะ ฆ่าแม่งให้หมด แล้วก็เดิน นะเจอใครฆ่าให้หมดอย่าให้เหลือ
Ay, Dios.
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเหมือนเห็นกูปะวะ เฮ้ยมันเรียกพวกมาแล้วอ่ะ ชิบหายแล้วอะ เอาไงดีฮะเฮ้ยเหี้ยมันรู้อ่ะ มาดิมึงรู้เหรอมึงมึงรู้เหรอมึงรู้เหรอใครฆ่ากูโอ้ยกูใครกูเป็นคนนักฆ่าเนี่ย เฮ้ยเงียบไปเฮ้ยปาดคอโหสัตว์ไหมล่ะ มามาจะฆ่าทีละตัวเลย มาสิมาอีกดิมาอีกป่ะ มาแล้วฮะมาแล้วฮะเอ้ยยืนเนียนๆก่อน จะยิงเราเปล่า ดูยามันมันลังเลมากอะ งงฮะสงสัย สงสัยสงสงสัยทำไม มึงเนี่ย สงสัยไม่เข้าเรื่องเลย
Ay, Dios.
เออสงสัยไม่เข้าเรื่องแล้วเราเนี่ย เออ อย่าสงสัยเยอะเข้าใจป่ะ อย่าอย่าอย่าสงสัยเยอะ อย่าสงสัยเยอะฆ่าแม่งตรงนี้แหละเห็นไม่เห็นก็เรื่องของมึง ยังไม่เห็นอีกเหรอ <laughs> กูฆ่าขนาดนั้นมึงยังไม่เห็นอีกเหรอ โอ้ยฉลาดดีเนาะ อุ้ยเห็นแล้วไอสัตว์มึงเห็นกูแล้วมึงเห็นกูแล้วเหรอ เห็นไวจริงๆเลยเนะ ฮะ มึงยิงใคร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  มึงยิงใครมา กูพร้อมบูแล้ว พร้อมบูแล้วกูพร้อมบูแล้ว Keep me out come on motherfucker come on now ฮะเราจะหลบมุมตรงนี้ฮะ มันมาจะได้ยิงเข้ามุมไงโอเคปะ มาดิมาดิโดนตีเฮียโดนตีก็เล้าใจเหลือเกิน เฮ้ยเอาไงดีวะ จอกไปดีไหมไอสัตว์ใจกูคิด โอเคดนตรีเงียบละเราเปลี่ยนชุดดีกว่าฮะ อ่านี่เปลี่ยนชุดนะ เก็บ เราเปลี่ยนชุดจะไม่มีใครรู้ฮะเราจะเนียนๆนะโอ้นอนตายกันเต็ม นอนตายเกลือนนะ มึงควยอะไร เฮ้มึงไงไอตัวปากดีเลยเนี่ยมึงเนี่ยชอบปากดี อยู่เฉยๆไม่เป็นเฮ้ยชอบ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 เหรอชอบเหรอ ปากดีเหรอเฮ้ยไปไหนอีกตัวเดิงเหลืออีกตัวเดิงเมื่อกี้ มันปากโป้งไปบอกคนข้างล่างอะ แต่การฆ่าแม่งให้หมดพวกนี้ ไปดูลิฟต์ได้มีอะไร ไป จะปีทำไมเล่า ลงไป นะฮะ จีซัดดาว ทิ้งทำไมเรา เปิดประตูหลัง แล้วให้ลิฟต์ลงไงวะ อ๋อนี่เลือกได้อะ อ๋อนี่ตรงนี้นี่เอง อ่าจะเป็นเนียนนะ เออดูข้างล่างมีอะไรบ้าง เฮ้ย <laughs> เป็นเกมที่กู stealth ได้มันมากนะครับผม อ๋อลงมาละ อ๋อ อ๋ออยู่ทำอะไรอ่ะเฮ้ยน้ำสวยดูดูดูนู่นนู่นนู่นปะแมงกะพรุนแมงกะพรุนแมงกะพรุนนู่นแมงกะพรุนอ่าลงไปดูแมงกะพรุน เนี่ยเดี๋ยวพาคนหนึ่งไปดูแมงกะพรุนนะ โอ้โหดูบุหรี่สบายอืมเหม่งควันบุหรี่ไม่ชอบดูข้างล่างแมงกะพรุนเนี่ยแมงกะพรุนเห็นไหมแมงกะพรุน <laughs> <laughs> ไปดูแมงกะพรุนกันเต็มแล้วช่วงนี้ รักแมงกะพรุนกัน โอ้ เครื่องบินมันคืออะไรวะ มึงให้กูทำอะไรเครื่องบินป่าวะ ไอ้เครื่องบินลำนี้ไงฮะที่อ่ามันขี่มานะฮะ นอนน้ำควยเลย ลุกขึ้น ลุกขึ้นต้องเน้นหัว เออ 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 ตายสัตว์ นัดที่สามพอดี เข้ากลางหัวเก้าคางปอดนะครับผมนัดนี้ ทำอะไรอ่ะ หมดแล้วอ่ะ ต้องทำอะไรอีกวะ โอ้เสียงน้ำตกดังมากนะผู้ชมอะ เราต้องขึ้นไปข้างบนอีกวะ เราต้องฆ่าฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มันปะ โอเคเดี๋ยวลองดูข้างบนต่อนะทำอะไรต่อ คลิปนี้ท่าทางจะยาวนะดูจากทรงแล้ว <laughs> โอเค ขึ้นบนนะดักแลบ มันต้องให้เราไปทำอะไรข้างนอกแน่เลย อ่าฮะ โอ้ยนี่ก็ตะลึงตะลึงกันจริงๆแล้วทักอะไรนักหนาฮะตัวเธอเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ใครวิ่งอะ เมื่อกี้ใครวิ่งไปวะอุ้ยอุ้ยมันรู้ละมันรู้ละเห็นไหม ไอ้เหี้ยพวกนี้แม่งรู้ดี รู้ดีเหรอสัตว์ รู้ดีเหรอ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  รู้ดีเหรอ แล้วรู้ดีได้ยัง แล้วรู้ดีได้ยัง เปิดลูกซองมานี่ เฮ้ยชิดมุมอะชิดมุมอะ เอออ่าชิดมุมได้เป็นแนว เอฟ พี เอส ไปเลย <laughs> ชิดมุมยิงชิดมุมยิงอะ มาดิสัตว์ใครจะมาอีก หมายแม่งหมดจะได้เก็บทีเดียวหืม แม่งรู้หมดแล้วกูเป็นใครตอนนี้ เปลี่ยนชุดก่อน อ่ามันรู้มันรู้ตัวแล้วเราต้องออกจากที่นี่ก่อนนะ ตอนนี้โอ้โหศพศพเต็มไปหมดนะ หรือว่าต้องเราต้องไปที่นู่นเลยวะเรายังฆ่าไม่หมดอ่ะ อืม ออกก่อนไว้ออกก่อนเว้ย ไปที่นี่ก่อนเว้ย เออทำไงดีมันยังไม่หายสงสัยอ่ะดูดิที่สงสัยขึ้นเต็มเลยฮะท่านผู้ชม โอ้ย มันสงสัยควยเลยได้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 ยิงแม่ง อะไรวะ สงสัยกูเปล่า ทางจะสงสัยกูเปล่าจะสงสัยกูอ่ะเดี๋ยวมีเหลือง เฮ้ยเก็บก่อนเก็บก่อนวิ่งเกือบเกือบเกือบ เกือบไปฮะ เกือบเกือบเกือบไปฮะเกือบไปฮะ เฮ้ยเห็นเห็นแล้วอ่ะ มันเห็นน่ะ ชิบหายแล้วอะ ไอ้ควายกูอยู่นี่ พร้อมยัง พร้อมที่จะลุยยังฮะท่านผู้ชม อ้าวโง่โง่อีกมีกี่ตัว มีกี่ตัวฮะ ไปฮะไปลงให้หมดอ่าทีเดียว เก็บบัญชีเก็บบัญชีเก็บบัญชี หมดยัง เอ้ยรู้ เฮ้ยเกือบเกือบอุ้ยจะตายแล้วฮะจะตายแล้วฮะ ไม่นะอีกนัดเดียวผมตายเลยเนี่ย นั่นไงกูตายแล้ว โอเคว่าภารกิจนี้เป็นภารกิจที่ไม่สำเร็จแล้วกันเจอใหม่ part หน้านะวันนี้ขอหมุนหมุนตัวแล้วลาลาไปก่อนแล้วกันอะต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 ะหมุนหมุน เออเออหน้าตามึงตายมากไอ้สัตว์ ในเกมที่กูเล่นแล้วไม่เคยเข้าใจเลยนะผมเจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะฮะ เกม Hitman Blood Money เจอกันแบบ part หน้าเกมนี้ยากมากอะบ๊ายบายลากันก่อนบานแจ้